เอาละครับผม หลังจากที่ตั้งไฟสัก 10 นาทีนะครับผม เราก็จะมาเปิดฝาดูนะครับ เปิดฝาครับ พวด กลิ่นนี่มันตึงขนาดนักเนาะ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามะเขือเทศมาใส่นะครับผม แล้วก็จะลวดปรุงรส แล้วก็ปิดฝาไว้สักกำนะครับ เอามาจิ้มผ่อนะครับเนาะ ว่าจางยังเนาะ จางน้ำป๋าหน่อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเติมน้ำป๋าครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม เจอกันอีกแล้วนะครับใน Copy Family นะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำเมนู นั่นก็คือน้ำพริกอ่องสูตรเข้มข้นนะครับผม ว้าว สูตรของเรานี่ไม่เหมือนกันนะครับผม มาแนะนำวัตถุดิบกันเลย อันดับแรกนะครับ นี่ หมูสับครับผม แล้วแต่คนมักนะครับนี่ ถ้าใผมักมันก็ใจ๊หมูสามจั้น ถ้าใผบ่มักมันก็ใจ๊หมูเนื้อแดงนะครับ แต่อันนี้ผมนี่ไปซื้อหมูบดมานะครับ นี่บดเรียบร้อยแล้วครับ จะติดมันน้อยๆ นะครับผม ต่อไปมะเขือเทศนะครับ แล้วก็เปิ้นฮ้องว่าถั่วแผ่นเนาะ ถั่วเน่าแผ่นนะครับผม เสร็จแล้วก็จะมีพริก กะปิเนาะ ต่อไปก็จะเป็นหอมขาว หอมแดง นี่ครับ อันนี้คือเครื่องโขลกนะครับ สามอย่างนี่นะ ที่อยู่ในจานนี่คือเครื่องโขลก เราจะเอาไปโขลกรวมกันเนาะ แต่อันนี้คือแคบหมูนะครับ อันนี้เอาไว้กับนะครับ อร่อยมากเลยเวลากับอันน้ำพริกอ่องนะ ผักกับเราก็จะมีมะแตงเนาะ ว้าว วันนี้เจอมะกรูดมาตัวอ้วนๆ เลย นี่ โอ้ย มะกรูด ผักกูด บ่ใจ้มะกรูด ผักกูด ต้นอ้วนๆ เลยครับผม นี่ ตัวนี้กับสดครับผม แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีนะครับ เอาไว้โรยหน้านะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเอาเครื่องมันนี่ไปโขลก แล้วก็เราจะเอาบุ้มน้ำมันกันนะครับ ต่อไปเลยครับผม ไปเลย ครับ ตั้งกระทะแล้วกันนะครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ นิดนึงนะครับ บ่ต้องใส่หลายนะครับ น้ำมันแป้ง นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะคั่วเจียวกัน น้ำพริกไปได้ครับผม เดี๋ยวแบบชุดใหญ่เนาะ นี่ครับผม น้ำพริกที่เราโขลกไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในนี้นะครับ เดี๋ยวรอมันฮ้อนกำนะครับ โอเค พอมันฮ้อนได้ตี้แล้วก็ใส่ลงไปแล้วครับ ครับผม เจียวมันหอมครับนี่นะ น้ำพริกอ่องนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะผัดไปสักกำนะครับผม ต่อไปเลยครับ เอาละครับ พอเฮาเจียวพริกไปได้สักกำนะครับ หมอกหื้อมันแบบหอมๆ แบบสาบคั่วสาบนะครับ เฮาก็ใส่หมูลงไปนะครับ นี่ใส่ลงไปนะครับ หมู นี่ กวนไปเรื่อยๆ ครับ คั่วกวนไปเรื่อยๆ หื้อมันสุกครับผม ใจ๊ไฟอ่อนนะครับ จะไปใจ๊ไฟแฮงเนาะ หื้อเนื้อหมูกับพริกนี่เข้ากั๋นนะครับผม ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะลวนไปเรื่อยๆ เนาะ ต่อไปเลยครับผม ครับผม พอเฮาเจียวได้มันสุกได้สักหน่อยแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาน้ำล้างครกนี่นะครับ ถอยนะครับผม นี่ครับ ใส่ลงไปนะครับ ทีเด็ดของเรานะครับผม ใส่ลงไปเลย น้ำพริกอ่องสูตรเข้มข้นนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งไว้สักกำนะครับ หื้อมันเดือดสักกำเนาะ ถ้าน้ำมันน้อย เราก็เติมน้ำเข้าไปได้นะครับ นี่ครับ เติมน้ำเข้าไปหน่อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวรอมันเดือดก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาปรุงเครื่องกั๋น ไปต่อเลยครับ เอาละครับผม หลังจากตี้ตั้งไปสัก 10 นาทีนะครับผม เราก็จะมาเปิดฝาดูนะครับ เปิดฝาครับ ว้า กลิ่นนี่มันตึงขนาดนักเนาะ ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามะเขือเทศมาใส่นะครับผม แล้วก็จะลวดปรุงรส แล้วก็ปิดฝาไว้สักกำนะครับ นี่ครับ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย ซอยละเอียดนะครับผม นะครับ คนครับ เอามาลวดปรุงรสเลยนะครับผม มันจะได้เข้าซึมเข้าเนื้อมะเขือเทศเนาะ ครับ เครื่องปรุงของเราก็จะมีนี่ครับ อันดับแรกนะครับ เกลือนะครับ นิดหน่อยครับผม เดี๋ยวถ้ามันจ๋างก็ใส่น้ำเปล่านะครับ อันดับที่สองนี่ครับ ผงชูรสนะครับ มักก็ใส่หลายนะครับ ถ้าบ่มักก็ใส่น้อยๆ ครับ นี่ผมใส่น้อยเดียวพอ โอเค ฝีมืออยู่แล้ว อันที่สามนะครับ ผงปรุงรสนะครับผม ใส่น้อยเดียวพอครับ เสร็จแล้วก็จะกวนนะครับ กวนแล้วเราจะตั้งไว้สักกำนะครับ หื้อมันมะเขือเทศมันละลายนะครับ เอาจ๋นแบบเละเลยนะครับ ตอนนี้มะเขือเทศมันยังบ่เละเลยนะครับ มันอันบ่ค่อยกลมกล่อมนะครับ ต่อไปเลยครับผม โอเคครับ หลังจากเราปรุงเครื่องไปได้สักกำนะครับ เราก็จะมาเปิดดูนะครับ ว่าอันมะเขือเทศตี้เฮาอันใส่ไว้นั้นสุกหรือยังนะครับผม เปิดฝาครับ โอ้โห กลิ่นหอมข้าว นี่ครับ ได้แล้วครับ นี่นะ ได้ละ ได้ละ นี่นะ นี่มะเขือเทศเละแล้วครับ อื้อหือ นี่นะ โอ้โห รุ่นนี้บ่ต้องจิ้มก็ได้ครับ จิ้มผ่อหน่อยเนาะ เพื่อความสบายใจของอัน FC เนาะ ยอดมา นี่ครับ จิ้มดูนะครับ เอามาจิ้มผ่อนะครับเนาะ ว่าจ๋างยังเนาะ จ๋างน้ำป๋าหน่อยครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเติมน้ำป๋าครับผม โอเคครับ หลังจากเราเติมน้ำป๋า เติมเกลืออย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็จะมาปิดแก๊สนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตักขึ้นเสิร์ฟนะครับผม ปิดแก๊สครับ โอเค ต่อไป นี่นะครับ วันนี้นะครับ เครื่องเคียงของเราก็จะมีนะครับ นี่ครับ แตงกวานะครับ หน่อต้ม มะแขว้งดิบนะครับ แล้วก็ผักกูดนะครับผม อันนี้อันแกงอ่อมนะครับ ซื้อมานะครับผม นี่ครับ พระเอกของเราก็คือ น้ำพริกอ่องนะครับผม นี่ โรยหน้าด้วยอันผักชีนะครับผม นี่ ปัดโธ่ นี่นะ นี่ ปัดโธ่ นี่นะ ใส่หมดเลย ปัดโธ่ นี่นะ เดี๋ยวจะหื้ออันเด็กชายภูเบศรนะครับ ลองชิมดูครับ สวัสดีครับ เด็กชายภูเบศร FC ถามหาอยู่หรอ
ครับ
ครับผม เดี๋ยวจะหื้อเด็กชายภูเบศรลองชิมและตัดสินผ่อนะครับผม ต่อไปเลยครับ เอาละครับ วันนี้ก็มีเด็กชายภูเบศรนะครับ คนเดิมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเป็นนักชิมให้กับเรานะครับวันนี้ อ้าว เด็กชายภูเบศรชิมครับผม น้ำพริกอ่องสูตรเข้มข้นนะครับ สูตรเชียงรายนะครับวันนี้ อื้อหือ คำใหญ่ๆ เลยครับ ร้อนไหมลูก เป่าไหม โอ้โห เข้าไปแล้วครับผม
ว้าว
ไม่รู้ว่าจะรู้สึกรสชาติอะไรบ้างนะครับ จะสุดยอดหรือเปล่าครับ นั่งหลังตรงนะลูก นั่งหลังงอ บุคลิกไม่ดี ไม่รู้ว่าจะรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ หมดหรือยังครับ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับ
เลือกผมติดครับเลือกผมติดครับเลือกผมติดครับ
โอ้โห สุดยอดมะกล้วยเต้นะครับ การันตีแล้ว รสชาติเป็นไงครับผม
มีความเค็มครับ แล้วก็หวานครับ แล้วก็เปรี้ยวนิดนึงครับ
รสชาติของหมูเป็นไงครับ นุ่มไหมครับ
นุ่มครับ มีกลิ่นหอมนิดหน่อย
ถ้ากินกับข้าวนี่จะพอดีไหมครับ
พอดีครับ ลงตัวพอดีเลยครับ
โอเคครับผม การันตีแล้วด้วยเด็กชายภูเบศนะครับ วันนี้ ถ้าใครอ้าวฝากช่องหน่อยครับผม
ครับ ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยกันนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ
Copy Family ครับ
ครับสำหรับวันนี้
ครับ
ครับ บ๊ายบาย